พี่น้อง <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ข่อยบ่มีแนวกินพี่น้อง ข่อยได้ดักแด้มาจานหนึ่งพี่น้องนี่ ดักแด้จานหนึ่งกับอัน มืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ กับทอดปลาค่อแห้ง ปลาแดดเดียวนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ ปลาค่อน้อย ก็คือมืดแท้ ปลาค่อน้อยหมู่เอามาฝาก นี่แม่มันตากแดดเดียวไว้แล้วก็เอามาฝากนี่พี่น้อง ทอดปลาค่อน้อย แล้วก็มีอันนี่ละ มีส่ำนี่ละ คั่วดักแด้ แล้วข้อยก็สิตำถั่วพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินง่ายๆ เลยเฮาเนาะ หิวข้าว ข้อยอะมักกินอาหารอีสานพี่น้อง อาหารไทยข้อยกินบ่ได้ มันมีกะทิ ข้อยบ่มัก ข้อยบ่มักหวาน ข้อยมักแบบแซ่บนัวปลาแดกจั่งซี้แหมพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็สิอันตำถั่ว คอยกินข้าวพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะ เมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่าล่ะ นี่ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยกำลังทอด กำลังหอมเลยพี่น้องเอ้ย เอา ข้อยตำถั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ตำถั่ว นี่แหม กินตำถั่วนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ย น้ำลายข่อยแตก ตำถั่วพี่น้อง ตำบ่หลายดอก พอกินเบิดนี่ล่ะ เสียงขวดโคก <laughs> ตำถั่วพี่น้อง มีสามอย่างเด้อเมนูมื้อนี้ กินอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องมีตำถั่ว เห็นบ่ ตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมหอม หอมหอมแหม มีคั่วดักแด้พี่น้องนี่ จานหนึ่ง แล้วก็มีทอดปลาค่อน้อยพี่น้อง ปลาแดดเดียว มาเฮากินข้าวนำกันพี่น้องบัดทีนี้ มา ข้อยสิพากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อ มาเด้อ มา มากินนำกัน <laughs> มา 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 สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง ข้อยบ่มีแนวกินดอก ข้อยบ่คิดอยากหยัง ข้อยคิดอยากตำถั่วพี่น้อง นี่เห็นบ่ กินตำถั่วนำมื้อนี้น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ตำถั่วแล้วก็มีอันคั่วดักแด้จานหนึ่งพี่น้อง จานใหญ่ อันนี้ 50 บาทเนี่ยพี่น้อง อันนี้ปลาค่อ ปลาค่อน้อยแหม ปลาค่อน้อยแดดเดียว หมู่เอามาฝากสามมัดนี่ล่ะ เอามาจากบ้านนอกพี่น้องเนาะ มากินนำกันพี่น้อง ผักข่อยก็บ่มีมื้อนี้ <laughs> มีมะเขือ นี่เห็นบ่ มะเขือกับมะแตงนี่ มีส่ำนี้ละแนวกินเนาะ พี่น้องมากินนำกันแซ่บๆ มา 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 มาแซ่บนำกันนี่ ตำถั่ว ข่อยโซโล่แล้วข่อยหิว ข้าวเหนียวพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ กินง่ายๆ นี่ล่ะเว้ย หิวข้าว เหมียวมาเด้อ <laughs> เอิ้นน้องมากินข้าว บ่ได้เอิ้นหมา เอิ้นแต่คน พี่น้องเอ้ย กินนำกันแซ่บๆ มา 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 ตำถั่ว นี่แหม ข้อยหิวข้าว ปูก็บ่มีหรอก ตำหมากถั่วซื่อๆ บ่มีปูมีหยังใส่ดอกพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกซื่อๆ เนี่ย มากินนำกัน ข้อยว่ามันส้มโพดเด้เนี่ย ใส่หมากนาวหลายโพด มันส้ม เอา ขอชิมอันนี้ก่อน ดักแด้แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดบ่ค่อยได้กินดักแด้พี่น้อง มากินนำกัน จานบักใหญ่ สมัยเป็นเด็กน้อยข่อยมักกินดักแด้พี่น้อง ยายเลี้ยงม่อนเนาะ ข่อยจกในหม้อหลอกยาย ลาวก็เอาไม้ซาวหลอกหั่นน่ะตีข่อย <laughs> น้ำก็ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย จกดักแด้ในหม้อ หม้อซาวไหม สมัยเป็นเด็กน้อย ข่อยซิมปลาค่อน้อยก่อน หมู่ข่อยเอามาฝาก ปลาค่อน้อยพี่น้อง คือแซ่บแท้ล่ะพี่น้อง บ่ทันได้ บ่เค็ม พอดี ลางคนเขาสิมักเค็ม อันนี้พอดีเลยพี่น้องเนาะ กับตำถั่ว มา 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 ผักก็บ่มี ซังหมาเห่า จำนี่ หมาเห่าคนพี่น้อง มา มากินนำกันแซ่บๆ ตำถั่ว เหนียว พากันได้กินข้าวแลงกับหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ เอาซ้อนก่อน มันต้องตักคำใหญ่ๆ มันจั่งสิแซ่บ ดักแด้มันๆ คั่วเอา กินกับข้าว มาพี่น้อง มา มา มากินนำกัน มาจ้ำน้ำตำหมากถั่วนำข่อย ทอดปลาค่อน้อย กรอบดีดี ข้อยหิวข้าว แนวกินก็มีแต่ผัดๆ ทอดๆ ข้อยก็บ่อยาก ข้อยย่างอ้อมตลาดพี่น้อง ก็สิได้หมากถั่ว ได้หมากถั่วมาตำ มะเขือพี่น้อง มะเขือเปราะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำหมากถั่ว คั่วดักแด้มันๆ เด้อพี่น้อง มันเป็นคำเหลือนะ เอาตะไคร้ออกก่อน จั่งซี้เลย ดักแด้ ข้อยมัก บางคนย้านหนอนก็สิบ่มักล่ะ ข้อยบ่ย้าน พี่น้องมา มา มา ตำหมากถั่ว ซ้อนก็หลุดมือหลุดตีนเว้ย กินแต่ข้าวให้หมู่เบิ่ง ข้อยก็อยากเฮ็ดแนวอื่นคือกันล่ะพี่น้องเนาะ จักว่าสิเฮ็ดหยัง เมื่อยก็กินข้าว กินข้าวให้เบิ่ง มันก็เดิมๆ เก่าๆ ข้อยอยากร้องเพลงคือกันเด้พี่น้อง <laughs> ข้อยอยากร้องเพลงให้ฟังคือกันเด้ แต่ว่าเสียงข้อยคือหมาเยี่ยวใส่สังกะสีนี่พี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่กล้าร้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดหยังเว้ย กินข้าวก็กินเป็นหมู่กันซื่อๆ นี่ล่ะน้อง เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อดักแด้ แซ่บๆ ข้าวเหี่ย เจ้าที่อยากกินนำ แซ่บๆ พี่น้อง ข้อยวางกับโต๊ะนี่ล่ะพี่น้อง บัดทีนี้มันเหลียวบ่เห็นอาหารแหม <laughs> ก็เลยเอาขันโตกมาวาง เนี่ย ให้มันสูงขึ้น คันซั้นก็สิเหลียวบ่เห็น ดักแด้มันข้อยมัก กินเล่นซื่อๆ ก็แซ่บนี่ จ้ำน้ำตำบักถั่วพี่น้อง หน่อไม้ข้อยก็มีนะ ข้อยบ่ขี้คร้านต้ม กินมันส่ำนี้อะ ปลาแห้งแซ่บ มันบ่เค็ม มันพอดี กินหยังก็อิ่มคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยบ่ค่อยมักอาหารภาคกลางพี่น้อง เพราะว่ามันเลี่ยน อาหารบ้านเฮาแซ่บ กินมาแต่น้อยเนาะ ข้อยสิเอาคำข้าวมาจ้ำมัน <laughs> ดักแด้ แซ่บๆ พี่น้อง ซื้อน้ำเต้าหู้มาสองถุง จั่งสิกิน บัดใกล้สินอนจั่งสิกินอีกเทื่อนึงพี่น้อง ดัมมี่ ซังหมา หมาเห่าดี พี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิกินบ่เบิดดอกข้อยว่า ให้น้องข้อยมาเล็มต่ออีก ดักแด้หลายเติบเด้ น่ะ เห็นบ่ ดักแด้หลายเติบ เอาน้ำมาให้กูนะ
เศษหยังเนี่ย
เอาน้ำมาให้กูนะ กูกินจนอิ่มแล้ว เหลือหลายหั่นเนาะ
ก็กูย่างเข้ามา มึงก็บ่ทันได้เซาเว้า
มันถามข่อยว่าข่อยเฮ็ดเสร็จยัง เอาน้ำมากูขวดนึง ข่อยกินจนสิอิ่มแล้วพี่น้อง
คันกูเว้าก็จ่มกูอีก
บ่ได้จ่ม
เดี๋ยวเรามันจะกิน
อันนี้ออกส้มหน่อยนึง
ดักแด้
ดักแด้แซ่บๆ พี่น้อง ข่อยอิ่มแล้วล่ะ เอาตะไคร้เอาครับ อิ่มแล้วก็สิขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำครับ น้ำคือเย็นแท้ มันเปิด 3 องศา ข่อยว่าน้ำข่อยคือเย็นแท้ พี่น้องเอ้ย กินอิ่มแล้วก็สิหนีจากแล้วเนาะ มากินอ้างหน้าแล้วก็สิหนีแล้วพี่น้อง จั่งใดกะฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอตัวแล้ว สิไปหาตอบคอมเมนต์แล้ว มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย